ของขวัญจ้ะ
ไหนดิ
ต้องเปิดดูเลยนะ ก็ ค่าตัว ไปแล้วแต่ตั้งใจให้ ผู้มีพระคุณ มาเปิดดู แม่เปิดเลย
มันต้องถ่ายหน้าเลย มันต้องถ่ายหน้ามัน
อ่าอ่าอ่า
โอเค
ของวันเกิดนะฮะ วันเกิดมันไม่มีทุกวัน
อะไรอ่ะ
ลองดูดูชอบเปล่าไงลืมว่า
รู้ว่าอยากได้อยู่วันนั้นอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
แม่เคยถามวันเกิดหนูไง
ใช่โอ้จำได้ด้วยเหรอแม่บอกแม่อยากได้
จำได้ที่แม่บอกขอหน่อย
แล้วหนูบอกว่าเดี๋ยวให้แม่ตอนมันเกิด
หนูบอกเดี๋ยวค่อยให้
เกิดปีนี้มั้ง
ใช่ อ่า ยิ้มไม่แต่รูปเออ โอเค ด้วยด้วยตัวซันเองก็เคยได้ได้ร่วมประกวดกับน้องตอนเด็กๆเลยถ้าทุกคนเห็นภาพก็จะมีด้วยกัน น้องตัวเล็กมากเลยแล้วก็เราไม่คิดว่าวันหนึ่งค่ายยุ้งข้าวเนี่ย จะเป็นค่ายที่บ้านหลังที่สองที่ทำให้เราได้มาเติบโตแล้วมาเจอกันนะครับเราแตกต่างแค่รายการเท่านั้นเองแต่เป็นบ้านหลังเดียวคือ Workpoint ครับถ้าเราไม่มี Workpoint ไม่มียุ้งข้าวไม่มีรายการที่เกิดขึ้นก็ไม่มีเราสามคนครับ
ครับผมใช่
แล้วก็อีกหลายๆคนด้วยสี่คนครับปรบมือหน่อยได้ไหมครับ อยากให้แฟนคลับที่รักน้องวันนี้ แบบนี้เหมือนเดิมแบบนี้ตลอดไปเพิ่มเติมคือรักมากขึ้นมากขึ้น
มากขึ้น
แล้วก็ดีใจกับน้องก้าวแรกที่เป็นศิลปินพี่เองก็ไม่เคยมีแบบนี้เลย นะครับวันนี้แค่ไม่ใช่เราแต่เป็นงานน้องเรายังดีใจขนาดนี้
ขอบคุณมาก
วันนี้ก็ ดีใจกับน้องครับแล้วก็ปลื้มปริ่มแทนครอบครัวยังไงก็ฝากน้องลีโอแล้วก็รักพวกเรายุ้งข้าวคอยสนับสนุนยุ้งข้าวด้วยนะครับขอบคุณครับ
ๆครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
โอ้โห
พูดดีนะ
น้ำตานี่หล่นเลยทีเดียวใช่ไหม
วันเนี้ย พูดดีไหมวันเนี้ย แล้วพูดดีปะ
พูดดีมากแม่
พี่ไม่รู้ว่าพี่
จริง
ชนะเลิศมาก
ถามไปผิด
ๆไป
น้องลีโอครับ
ไป สั่น
พี่เชื่อเลยว่าทุกคนที่มาในงานนี้รวมถึงตัวพี่สองคน
จัน เพิ่งพูดมีสาระ
อ๋อ
หรือว่าพี่ๆนักดนตรีทุกคน
นอกนั้นไม่มีสาระ
เป็นการเป็นงานเขาก็ได้อยู่
มาในวันนี้จุดประสงค์เดียวกันคือ
ได้
อะไรนะน่ารักพี่มากมากมาก ใช่จ้ะ โอ้ยคุณซันถ่ายให้ คุณซันถ่ายให้โอ้ถ่ายสวยหรือเปล่าครับคุณซัน เขาสวยเจ๊โอ้เขาถ่ายสวยอยู่